วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยทีมงานเติมเกมถูก รับเติมเงินถูกกว่าเติมเอง โดยทีมงานที่มีประสบการณ์มามากกว่า ห้า ปี ไว้ใจได้เรื่องความปลอดภัย ใครสนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้จะเป็นของด่าน SW-EV-4 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดยากให้ดูเลยนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งโหมดธรรมดาแล้วก็ยากเลยแผนนี้ ทีมก็จะมี Vanguard ไว้เด้ง ดี พี สองตัวนะครับ ตัว damage เวทหนึ่งผมใช้อามิยะนะ เป็น damage เวทเดี่ยวก็ได้ ตัวของการ์ดตั้งหนึ่งตัว sniper สองตัว defender สองตัว พระสองตัวนะครับแนะนำให้มีพระฮิวหมู่หนึ่งตัวนะ จะทำให้เล่นได้ง่าย แล้วก็เป็นกาเวลกับรถถุยนะครับ โอเค คราวนี้มาดู step กัน โอเค เริ่มมาเราวาง Vanguard ไว้ก่อนเลยนะครับ
みんな、
ฝั่งซ้ายก่อน
行きますよ。
เรามาเด้ง ดี พี เรื่อยๆ
みんな、一緒に遊ぼう。
คราวนี้เดี๋ยวรอพื้นมันไฟลุกนะ รอลาวามันขึ้นกัน โอเค แล้วเราค่อยวางรถถุย รถถุยเอาวางตรงนี้นะครับ
かしこまりました。
แล้วก็ตามด้วย
みんな私に続け。
ตัว damage เอ้ยเดี๋ยวเอาตัวพระก่อนดีกว่า
治療してほしいやつは前に出ろ。
เพราะรถถุยตัวเดียวมันฮิวไม่ทัน เราก็ตาม damage เวทนะครับ เพราะศัตรูประเภทตัวเนี้ยกองมันหนา
了解しました。
何やってんだ。
ยังไม่ต้องรีบวาง sniper คราวนี้วาง Vanguard เพิ่มด้านขวาเอามาบล็อก
はい。ドクター、皆さんが私のことを信じてくれてますから。
ตามด้วยตัวพระฮิวหมูนะครับ เอามาวางตรงกลางหันขวานะ
これが戦場というものね。
คราวนี้วาง sniper ด้านบน ตัวนี้จะเป็น damage หลัก
今助けてやる。
お忘れしません。
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้
ううん、聞いてるよー。
โอเค set up พื้นฐาน
貫く。
โอเคแล้วเราก็เปลี่ยนเอา Vanguard ออกนะครับ
備えは万全です。
วางเป็น Defender ไปแทน
ここだよ
ตรงนี้ผมเล่นง่ายหน่อยเพราะว่าอามิยะผมขึ้น อี สอง แล้ว damage มันค่อนข้างเยอะ
ー。命令
โอเคเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็น Defender แทน
経験だけに頼るものじゃないんです。
พวกศัตรูตัวยิงไกลที่ถือหน้าไม้เนี่ย มันจะได้มาเล็งยิง Defender นะครับ
だよ。皆さんが私のことを信じてくれてますから。
แล้วก็ผมจะเอาตัวของกาเวล ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าตัวแท้งเรายืนไม่ไหวเนี่ย เราสามารถเอาตัวกาเวลเนี่ยมาช่วยทำ damage พร้อมกับแท้ง
集え、我が同胞たちよ。
ตัวหน้าไม้ไปด้วยได้นะ แล้วสำคัญมากเลย ให้ดูตรงทางออก ไอ้ทางศัตรูมาด้านล่างให้ดีนะครับ พอมันมีเส้นขึ้นแบบเนี้ย ก็คือตัวเวทจะมาเนี่ย
何やってんだ。
ถ้าเราวางกาเวลเป็นตัวสุดท้ายคือไม่มีปัญหา มันจะจับกาเวล แล้วก็แค่ขายทิ้งครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเมลันท่ามาช่วยทำ damage เพิ่ม
了解しました。はここだ。
สาเหตุที่ผมเอาพระวางข้างบนตรงเนี้ยก็คือว่ามันจะได้ไม่ต้องฮีลตัวเมนท่าที่วางตรงนี้นะคือตายก็ไม่เป็นไรเราเอามาช่วยแท้งเฉยๆสำคัญคืออย่าให้ตัวแท้งสองตัวซ้ายขวาเราตายก็พอ
始めるぞ。手加減はしませんよ。
คราวนี้พอศัตรูมันเดินมาจากซ้ายขวานะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ่ามันมาแล้ววางกาเวลไปเลย
いい場所ね。
เพราะว่าตัวจอมเวทมันจะมาละ
アーツの治療範囲に入れ。
เนี่ยมันก็มาจับกาเวลแล้วก็ขายทิ้งครับ
指示はあるかしら。
ที่เหลือก็ง่ายละ
ドクター、皆さんが私のことを信じてくれてますから。
ถ้าเรารู้สึกว่าตัวแท้งเรายืนไม่ไหวเราก็วางพวก Vanguard นะครับ
各自。
เอามาล่อเป้า
私は困ってません。
ตายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอ Vanguard ตาย cooldown ของกาเวลก็น่าจะเสร็จพอดี ก็วางกาเวลสลับกับ Vanguard
いい場所ね。ここが僕のこういう香りは好き？しっかりしろ。
นะครับมี skill อะไรก็กดไป กาเวลตายก็วาง Vanguard อีก
了解です。
ก็ผ่านได้ไม่ยากครับ step นี้ เนี่ยเดี๋ยวพอมันจะสลับไปมาพอดีนะแต่ดูเหมือนว่าตัว Vanguard ผมจะไม่ตายละ ก็โอเคเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ